สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ เรามาอยู่ที่บ้านสวนพิรดาอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ เราจะมาให้อาหารปลานะครับแล้วก็มาอัปเดตปลาที่เราเลี้ยงนะครับเป็นปลากินพืชนะครับที่ เราเลี้ยงไว้นะครับมีปลาในปลานิลตะเพียนนะครับแล้วก็ เป็นปลา สลิดนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้อายุได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับก็มาอัปเดตกันเอามาลูกมาเร็วเร็ว นี่นะครับ ปลาเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับปลาโตขึ้น นี่นะครับ เรียกปลามาก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดเล็ก เขาเรียกอะไรเม็ดใหญ่นะครับ เป็นอาหารเม็ดใหญ่แล้วนะครับ มันจะมีปลา บางตัวที่สมบูรณ์นะครับผมเลี้ยง2 เดือนกว่ามีลูกแล้วที่ผมถ่ายคลิปให้ดู นะครับคลิปก่อนนะครับ ปลาก็ถ้าอาหารเราสมบูรณ์เราก็จะเห็นว่าปลามันสีเข้มขึ้นนะครับเป็นพวก มีปลาทับทิมนะครับที่ ปลาตัวสีทองทองนั่นก็คือปลาในนะครับ ปลาในทองผมชอบนะครับเพราะว่า มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีกระดูกแบบตัววายแบบ ปลาตะเพียนนะ แล้วก็เวลาโตเขาก็โตเหมือนกันนะ 4-5 โลเหมือนกันนะ นี่นะครับ ปลาทั้งหมดก็ประมาณ 4,000 ตัวนะครับที่ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ปลามีปลานิลจิตรดานะครับตัวสีดำๆรู้สึกผมจะมี เห็นปลาจาระเม็ด ตัว2 ตัวนะครับ น่าจะปนมานะครับ มันเป็นปลาที่โตเร็วมากครับน่าจะเกือบ 6-7 ขีดแล้วมั้งนะครับ โตเร็วเพราะว่ามันจะกินไวนะครับพวกนี้กินไม่ทันหรอกครับ มันรูดทีเป็น <laughs> กินเร็วมากนะครับปลาจาระเม็ดนี่สุดยอดจริงโตเร็วด้วยนะครับ นี่นะครับ เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ ปกติเขาขุนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะปกติน่าจะประมาณ4 เดือนนะครับจับขายนะครับอยู่ที่ไซส์ประมาณ8ขีดถึงโล 2นะครับอยู่ช่วงนี้นะครับถ้าที่เขาขุนแบบ ขุนแบบจริงจังนะ แต่เราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงแบบ แค่ให้อาหารแค่เสริมนะครับ ให้แบบ ถ้าเปรียบเทียบการให้กับของฟาร์มที่เขาขุนเนี่ยผมถือว่าให้น้อยนะครับ ให้น้อยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เน้นเลี้ยงเป็นธุรกิจหรือเลี้ยงเพื่อ จับขายในเวลาที่กำหนดเราเลี้ยง เป้าหมายของเราคือเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับมีลูกมีหลานแผ่ลูกแผ่หลานจับ พอมันโตก็จับกินอาจจะใช้เวลา 7-8 เดือนถึง1 ปีนะครับถึงจะ จับกินได้ไซส์ก็ ถ้าเป็นปลานิลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณตัวละโลอะไรอย่างเงี้ยครับนะ 7-8 เดือนนะครับ เราก็เลี้ยงให้กินตามธรรมชาติบ้าง ตอนนี้ก็มีเสริมนะครับ เสริมมันหมักยีสต์นะครับกับ เสริมอาหาร เป็นอาหารเม็ดแบบนี้นะครับให้เขาเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ก็พอได้กินพอได้อยู่นะครับ นะเขาก็โตของเขานะครับ นะ ผมก็ พึงพอใจนะครับว่า ปลามันก็โตระดับหนึ่ง นะจาก เท่าๆเอามาเลี้ยงก็เท่าๆใบมะขามนะครับนะ ตอนนี้มันก็โตขึ้น เยอะนะครับ เต็มเลยนะครับเต็มบ่อเลย นะ เลี้ยงก็2 เดือนนะครับ ก็ประมาณสงกรานต์นั่นแหละครับถ้าจะ พอโตพอที่จะนำไป รับประทานได้นะครับพอที่จะไป ประกอบอาหารได้ นะ น้ำสีสวยใสสวยมากนะครับนะ ออกสีเขียวๆ ก็จะมา เสริม เป็น มันหมักยีสต์นะครับนี่ ผมให้ประมาณ มื้อละ1ถังผสมปูนนะครับนี่นะครับให้เต็มแล้วก็ จะให้อยู่2จุดนะครับเป็น ห้อยเอาไว้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่า เวลาให้ไปแล้วเขาจะมา ปลาเขาจะมากินแบบไหนพอดีว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งมานะครับเป็น แบบ ไม้ มือถือแบบนี้มันไม่สะดวกนะครับทำงานโอเคสักครู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่ให้ อาหารเสริมก็คือมันหมักยีสต์นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะปลาเขาจะมา ดูดกินอย่างนี้นะครับนี่ ซูมให้ดูนะครับนี่ครับ จุ๊บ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 นะครับซึ่งในกากมันหมักยีสต์เนี่ยเราก็จะผสมรำ อ่อนกับ อาหารนะครับนะช่วยให้เขา มีกลิ่นหอมหน่อยนะครับเพื่อ มีความน่ากินนะครับเนี่ยเขาก็จะมาดูดกินอย่างนี้นะครับ นะ ผมเสริมให้วันหนึ่งก็ประมาณ วันหนึ่งประมาณ15 โล นะครับ เช้าก็ให้ 7-8 โลนะครับให้ถุงละประมาณ4 กิโล นะครับก็1ถังเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ 7-8 โลนะหนักพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นแป้งเป็นชื้นๆนะครับ นี่นะครับ การเลี้ยงปลากินพืชนะครับของที่นี่นะครับก็จะให้อาหาร หนึ่งก็คือให้อาหารเม็ดนะครับในช่วงแรกๆนะครับเราจะให้อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ เป็นอาหารปลาดุกนะครับ ก็จะให้ วันละ2มื้อนะครับนะเช้าเย็นนะครับแล้วก็ พอโตมาหน่อยประมาณเดือนหนึ่งก็จะให้อาหารกลางนะครับเป็นเม็ดกลางๆนะครับโปรตีนผมจำไม่แม่นนะน่าจะประมาณสัก20ประมาณนี้18 หรือ 20% นะครับ นะเสร็จแล้วพออายุสัก2 เดือนเนี่ยตอนนี้นะครับก็ ให้ อาหารที่เป็น เม็ดใหญ่นะครับนะหน้าโปรตีนน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 17-18% นะครับแล้วก็ ผมจะให้มันหมักยีสต์เสริมนะครับเป็นกากมันหมักยีสต์แล้วก็ผสมรำผสม อาหารเม็ดนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็ให้เสริมให้เขากินนะครับก็ เขาก็จะอิ่มท้องของเขานะครับแล้วก็ ตัวไหนที่กินไม่อิ่มเขาก็ มาดูดกินอย่างนี้นะครับ นะก็จะช่วยให้ปลาเรามีสุขภาพดีนะครับเนื่องจากว่าตัว ในยีสต์นะครับในกากมันที่เรานำมาหมักเนี่ยมันจะมียีสต์ก็คือ จะเสริมโปรตีนให้อีกนะครับ กากมันหมักยีสต์เนี่ยมีโปรตีนอยู่ประมาณ8 ถึง 10 12% นะครับเพราะว่า จะมี ระยะเวลาการหมักนานก็จะทำให้โปรตีนมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับนะ แล้วก็ส่งเสริมความน่ากินโดยใช้ลำอ่อนนะครับ ผสมเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็นำมาใส่ผ้าแยงนะครับ แบบนี้แล้วก็ห้อยไว้นะครับ ไม่นานหรอกครับกินแบบแป๊บเดียวนะครับ หมดนะครับ หมดถุง นะครับ ส่วน ผมสังเกตว่าตัวที่เขาอิ่มนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรหรอกเขาก็ เนี่ยเขาก็ว่าย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า เข้าหน้าหนาวนะครับ ผมเข้าใจว่า ปลาหรือ อะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้กินนะครับไม่ค่อยได้กินอาหาร ก็คือไม่ วิธีการของผมแก้เทคนิคก็คือว่าจะให้ตอนสายๆหน่อยนะครับนะ พอแดดเริ่มออกนะครับ อากาศเริ่มอุ่นนะครับ พวกน้ำพวกอะไรมันเริ่มอุ่น นะเพราะว่าปลาเนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับนะถ้าอากาศเย็นนะครับเขาแล้วก็ในช่วงเช้าๆนะครับสังเกตว่า หน้า หนาวเนี่ยนะออกซิเจนนะครับในเช้าก็จะต่ำนะครับเขา จะขึ้นมาแล้วก็หายใจนะครับนะอ้าปากวอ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 อยู่อย่างลักษณะอย่างนี้หมายถึงว่า ออกซิเจนต่ำนะครับ แล้วก็ อากาศ ในการปรับอุณหภูมิร่างกายนะครับ ให้สมดุลนะครับ ก็ ในการปรับอุณหภูมิก็ต้องใช้พลังงานนะครับ ก็คือใช้อาหารใช้สารอาหารเช่นกันนะครับ เพราะนั้น ถ้าให้แต่เช้าเลยเขาอาจจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าให้ช่วง สายๆหน่อยนะครับ ให้มีแดดมาปะทะกับน้ำ นะอย่างเงี้ยนะ แดดเขาก็จะมาช่วยปรับอุณหภูมิน้ำให้มัน พอเหมาะนะครับ เขาก็จะอยู่ได้แล้วก็เราค่อยให้อาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นะครับ นะ ก็ กินอาหารแบบ กินกากมันหมักยีสต์นะครับเนี่ยแป๊บเดียวก็ หมดนะครับ เราเลี้ยงแบบไม่ได้เน้นธุรกิจนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนโตก็จับกินก่อน ตัวไหนอันนี้มีลูกมีหลานก็ออกไปเรื่อย นี่คือคอนเซปต์ของทางสวนของเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้นำเทคนิค การให้อาหารปลาหน้าหนาวมาฝากครับ สวัสดีครับ